ตัวอย่างของการบริการระบบจัดเก็บข้อมูลบนคลาวด์ ได้แก่ ให้บริการจัดเก็บและแชร์ไฟล์ทั้งในรูปแบบเอกสาร รูปภาพ และไฟล์อื่น ๆ ผู้ใช้สามารถเข้าถึงข้อมูลจากอุปกรณ์ใดก็ได้ที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต และให้บริการจัดเก็บไฟล์พร้อมระบบซิงค์ข้อมูลที่ช่วยให้ข้อมูลที่จัดเก็บมีการอัปเดตแบบเรียลไทม์เมื่อมีการแก้ไขจากอุปกรณ์ใด ๆ บริการจัดเก็บข้อมูลที่เชื่อมต่อกับผลิตภัณฑ์ไมโครซอฟท์อย่างแนบแน่น เช่น ออฟฟิศสามหกห้า ทำให้การทำงานร่วมกับไฟล์เอกสารเป็นไปได้อย่างราบรื่น บริการจัดเก็บข้อมูลที่เหมาะกับองค์กรขนาดใหญ่ในพื้นที่จัดเก็บข้อมูลที่ปรับขยายได้และมีความเสถียรสูง เหมาะสำหรับแอปพลิเคชันที่ต้องการจัดเก็บข้อมูลจำนวนมาก บริการจากแอปเปิลที่ให้ผู้ใช้จัดเก็บข้อมูลและซิงค์ข้อมูลระหว่างแอปเปิลทั้งหมด เช่น ไอโฟน ไอแพด แมค โดยอัตโนมัติ